มาแล้วกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของลับลวงพรางเอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่พี่
<laughs>
กี้ในเบรกแรกนะเราแบบว่าด้วยแบบ
คือพูดไปเรื่อย
แล้วข้อมูลคือเนื่องจากข้อมูลมันเยอะที่อยากจะเล่าให้ฟัง
<laughs> ๆอืม ใช่
พอพูดเรื่องนี้ก็เลี้ยวไปตรงนู้นเลี้ยวมาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่ม
อืมอืม อืม เราจะเริ่มกันนะจุดแรกเลย
อ่า
กับแผนปฏิบัติการเนี่ยนะ
เออเออเริ่มเลย
ซึ่งแผนปฏิบัติการเนี่ยมันก็จะมีกันมาก่อนคือถูกจัดวางมาก่อนก่อนที่จะมีการอภิปรายเนี่ยจนหลายคนเนี่ยมองกันว่าการอภิปรายเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่ปูทางเอาไว้อะ
อ่า
สำหรับเกมนี้โดยเฉพาะอะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งเดียวที่ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงของการโหวตปุ๊บเนี่ยนายกรัฐมนตรีโดนโหวตสอบตกเนี่ยคือจะพ้นทันทีเลยไม่ต้องมานั่งเคลื่อนไหวอะไรให้มันมากความอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือแค่นายกสอบตกเนี่ยคือคุณก็หมดแล้วหมดอำนาจทันทีทันใดสิ้นสุดอำนาจของการเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีและไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถูกจัดวาง
อืม ค่ะ อ่า
เอาไว้เพื่อเกมนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยนะว่าในช่วงตลอดการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยเนื้อหาไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่
ใช่
คือเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมา ค้นข้อมูลเพื่อจะมาโจมตีรัฐบาลเขาหวังแค่วันโหวตเท่านั้นเดียววันเดียว
อ่า
นั้นแผนปฏิบัติการเหล่านี้เนี่ยมันเคลื่อนไหวกันมานานก่อนหน้าที่จะมีการอภิปรายแล้วก็มีข่าวเล็ดลอดกันออกมาอย่างที่เราเคยเอามาเล่าให้ฟังในรายการจนกระทั่งเนี่ยเรื่องนี้ถูกยืนยันออกมาแล้วมันก็เป็นข่าวที่มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นจากทางด้านของพี่เอ๋สมชาย
อ่า อ่า
แสวงการเนี่ยที่ไปพูดในรายการทาง105 ทางรายการปากซอย105เนี่ยแหละออกมายืนยันเลยว่าแผนนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นนะมีความเป็นจริงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ข่าวเนี่ยโอ้โหมันถูกกระพือกันออกมาเลยแต่ว่ามันยังยิ่งถูกกระพือมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี่
อ่า อ่า ใช
มันเป็นการยืนยันว่าแผนปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นจริง
ใช่
ซึ่งแผนนี้ก็เป็นการเดินเกมเนี่ยของคนที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยกากบาทเอาไว้นั่นเองนะคะแล้วก็ร่วมมือกันกับนายพลตำรวจเนี่ยรายหนึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งคอยเคลื่อนไหวนะรวบรวมบรรดาไพร่พลทั้งหลายแหล่ซึ่งเขาประมาณการกันเอาไว้คือในช่วงของการโหวตเสียงเนี่ยแค่เพียงนะคะให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งก็คือ240กว่าใน
ค่ะ
242เนี่ยคือคุณก็จะสามารถทำให้นายกรัฐมนตรีนั้นสอบตกแล้ว
อืม
แต่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในช่วงของการรวบรวมเสียงเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวออกมานะคะนายพลตำรวจแล้วก็คนที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยกากบาทเอาไว้ ซึ่งจากนั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะมีคนที่คุมเกมอีกคนหนึ่งซึ่งคนที่คุมเกมเนี่ยไม่ได้อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
อาจจะเป็นคนภายนอกพรรคเนี่ยนะคะขออักษรย่อแล้วกันออ่าง
อืม ค่ะ
และเนี่ยนะคะคนที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นคนที่แจกจ่ายเสบียง
เออเออ
ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในพลังประชารัฐอีกเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะเดินมาเนี่ยเดินมาถึงจุดหนึ่งซึ่ง ความเคลื่อนไหวนี้เมื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยทราบ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ ลงมาตอนแรกนะจุดแรกเลยที่เขามีการเดินเกมเนี่ยเขาสามารถที่จะรวบรวมผู้คนได้เป็นจำนวนมากเลยนะ
ค่ะ
ที่เขาสามารถรวบรวมผู้คนได้เป็นจำนวนมากเพราะมีการนำชื่อของพลเอกประวิตรเนี่ยไปใช้
อ๋อ
โดยที่พลเอกประวิตรเนี่ยไม่รู้
อืม
ท่านเองก็ไม่รู้ก็ใช้ชื่อของพลเอกประวิตรนี่แหละในการเคลื่อนไหว
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะสามารถรวบรวมผู้คนเนี่ยได้เป็นจำนวนมากโดยที่เห็นไหมเราก็จะเห็นการปล่อยข่าวออกมาว่าถ้าให้สสเลือกระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ย
อืม อ๋อ เลือกพลเอกประวิตร
มันก็มาจากข่าวทางด้านฝั่งนี้เลือกใครก็จะออกมาบอกว่าเลือกพลเอกประวิตร
อ่า ค่ะ
แต่พอมาถึงจุดที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยรู้แล้วว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่า
นายกรัฐมนตรีก็ลงมาเดินเกมเองเหมือนกันก็เรียกบรรดาสสเนี่ยที่เป็น
ใช่
ผู้ดูแลกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาพูดคุย
อ่า
ทีนี้พอเริ่มมีคำให้สัมภาษณ์ของนายกพอเริ่มที่จะมีความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีออกมาแบบนี้เนี่ยก็เริ่มทำให้สสเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะ
อืม อ่า
บรรดาสสที่จะไปร่วมโหวตด้วยเนี่ยก็ชักลังเลแล้วชักไม่แน่ใจทีนี้เกมมันก็เริ่มพลิกแล้วไง
อ่า อ่า
พอเกมมันเริ่มพลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะภายในห้องของพลเอกประวิตร
อ่า
ในวันนั้นก็จะมีกลุ่มอยู่กลุ่มนึงในที่เรารู้กันนั่นแหละ
อ่า อ่า
<laughs> ที่เขาแตกกันน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ถึงขนาดที่ว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขนาดวางมวยกันน่ะ
เออเขาบอกว่าเงื้อมมือกันแล้วอ่ะ
วางมือ คือความจริงอ่ะพี่ดนัยอ่ะไปพูดด้วยนะในรายการน่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
<laughs> พี่ดนัยไปพูดในรายการแต่บุรดมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
เออเออ
ให้พี่ดนัยเขาเก่งเป็นคนเดียว
ง้าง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 มือจะซัดกันแล้ว
<laughs> ใช่
พลเอกประวิตรเนี่ย
แล้วก็จะ มีคนเข้ามาห้ามมีคนอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเป็นที่มาของคำพูดเนี่ยบอกว่าคือกูไม่เอาแล้วกูไม่ร่วมด้วย
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เดินออกมา
อ่า
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีคนห้ามนะก็คือบิ๊กป้อมนั่นแหละ
ใช่
เฮ้ยหยุด
ใช่
บอกเฮ้ยหยุดหยุดอะไรเงี้ยก็เนี่ยก็จนกระทั่งเป็นที่มาที่ทำให้มีคนคนหนึ่งเนี่ยเดินแยกออกจากวงมา
อ่า
แล้วก็เนี่ยเดินมาถึงณวันที่ทางด้านกลุ่มเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวต่อเพราะว่าไปไปมาๆเนี่ยการรวบรวมไพร่พลเนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้ไงคือรวมคนเนี่ยได้ประมาณสักไม่เกิน20คนเมื่อไม่เกิน20คนทุกอย่างมันก็ต้องถอยแล้วมันก็ต้องจบในขณะที่พลเอกประวิตรเองเนี่ยก็ถึงขนาดยื่นคำขาดเลยว่า
อืม อืม
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ไม่ทำตามนะเอาพรรคไปเลย
เออ เออ
ไม่ทำแล้วไม่อยู่แล้ว
เออ
ต้องยื่นคำขาดแบบนั้นทุกคนก็เลยยอมโหวตแต่ก็ยังไม่วายที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะในคืนก่อนที่จะมีการโหวตในคืนวันที่ 3 ก็ไปรวมตัวกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวสาทร
เออ อืมคืนวันศุกร์อ่า อ่า
ซึ่งก็จะมีความเคลื่อนไหวที่จุดนั้นออกมาจนกระทั่งเป็นที่มาเนี่ยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในช่วงของวันโหวตไม่ว่าจะเป็นคะแนนไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีที่สูงที่สุด
อ่า อ่า
ที่อยู่ที่นายกเนี่ยที่คะแนนไว้วางใจที่สูงที่สุดแล้วก็คะแนน ที่อยู่หลังบวย
ใช่คะแนนไว้วางใจเนี่ยรองบ๊วยคะแนนไม่ไว้วางใจสูงสุด
อืม อืมอ่า อืมใช่
ก็นี่ก็เลยทำให้เกิดการผิดคาดว่าอ้าวนี่เคลียร์กันแล้วสั่งกันแล้ว
อืม อ่าอ่า
ทำไมพลเอกประยุทธ์ยังได้คะแนนแบบนี้อยู่พอแล้วก็มีการงดออกเสียงถึงเท่าไหร่11เสียงมั้งของนายกอะถ้าจำไม่ผิดอะ
อืม อืม อ่า
เออ
เนี่ยมันก็
นั่นแหละ
เลยเป็นปฏิบัติการที่ขอเหมือนเป็นปฏิบัติการสั่งสอนอ่ะเออฉันยอมนะแต่ฉันขอแบบติดปลายนวมหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ใช่ อันนี้ก็เลยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พลเอกประยุทธ์คิดว่า
อืม
นี่นะคืออีกข้อหนึ่งแล้วติ๊
อืม
กถูกมาหลายข้อแล้วด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง
อืม
นั่นแหละก็เก็บไว้ก่อนกลับบ้านคิด
อืม แต่ก็อยากจะบอกว่านายกรัฐมนตรีเองเนี่ยตอนนี้คือมีชื่อนะ list รายชื่อ
อืม
ของบุคคลที่ผู้ที่ร่วมปฏิบัติการเอาไว้ในมือทั้งหมด
อ่าใช่
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับรายชื่อทั้งหมดที่อยู่ในมือ
เชื่อได้ว่า ใช่นะเพราะฉะนั้นต้องรอดูถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเชื่อได้ว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยกำลังจะลงมาดูแลเรื่องทางการเมืองด้วยตัวเองด้วย
อืม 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 อืม
ไม่ใช่ให้พลเอกประวิตรดูแลคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมีปฏิบัติการอะไรตามมาแหละเพราะว่า
อืม
คนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่คิดอะไรช็อตเดียวแน่นอนคือถ้าคิดว่าจะทำคือเพราะว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
มันเสี่ยงเรื่องของ ความสัมพันธ์พี่น้องด้วยเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องเตรียมแผนรองรับว่า
อืม อืม
1ถ้าผู้กองธรรมนัสไม่อยู่จะยังไงต่อหรือถ้าคือพลเอกประวิตรเนี่ยก็
อืม
เดาใจไม่ถูกเหมือนกันแต่เชื่อได้ว่าสายสัมพันธ์พี่น้องเนี่ยก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่ก็คงอาจจะต้องอดทนอยู่กันช่วยกันต่อไป
อืม อืม
แต่ว่าแผนรองรับในทางการเมืองเนี่ยเชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเตรียมวางไว้แล้ว
อืมน่าจะเตรียมไว้แล้วเนาะเออว่าคือว่าจะเดินต่อไปยังไงอ่ะซึ่งเกม
ว่าจะเอายังไง
<laughs> คือต้องบอกเลยว่าทางเดินตอนนี้มันไม่ได้ง่ายเลยอ่ะมันยาก่มากเพราะว่ามันจะมีเรื่องของความรู้สึกระหว่างตัวของนายกกับพลเอกประวิตรด้วย
ใช ใช่คือ
แล้วก็ต้องขอบอกเลยนะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยที่มีข่าวออกมาเนี่ยเมื่อกี้ยังคุยกันเล็กเลยว่าเออลืมบอกผู้ฟังไปอย่างหนึ่งว่าที่มีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรเนี่ย
<clears throat> เออ จะลาออกอ่ะ
คือถอดใจจะลาออกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะพลเอกประวิตรไม่ได้พูดคำนี้ในช่วงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปลด
<clears throat> ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็คุณนฤมลเท่านั้นนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีคำพูดนี้เนี่ยเล็ดลอดออกมาหลังจากผ่านการโหวตไปเรียบร้อยแล้วการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็โทรศัพท์ไปพูดคุยเนี่ย
อืม
กับเนี่ยบุคคลคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ระบุเลยว่าเนี่ยไม่ไหวแล้ว
อืม
คือจะไปแล้วไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เหมือนกับคนที่รู้สึกแบบเหนื่อยอะ
อืม อืม
เหนื่อยกับสถานการณ์เพราะต้องยอมรับเลยนะว่าสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่หนักมากอะมันไม่ได้เป็นสถานการณ์ธรรมดาอืม
ใช่นะคะแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าพลเอกประวิตรเนี่ย
อืม
วันแรกคือณนาทีที่พลเอกประยุทธ์เข้าไปพบที่มูลนิธิป่ารอยต่อช่วงประมาณ
อืม
บ่ายโมงครึ่ง เนี่ย
อืม
โอ้โหแกก็คง คือทั้งอึ้งทั้งตกใจทั้งอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือความรู้สึกมันคงประดังประเดนะหนึ่งผู้กองธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มนี่ก็โอ้โหลูก love เลยสองตัวพลเอกประยุทธ์เองก็คือน้องรักน้องรักฉันนี่แหละแต่ทำไมทำแบบนี้ โอ้วันนั้นเขาบอกว่าแกปกตินิสัยแกจะมีอะไรแกจะโวยวายโกรธแต่เขาบอกว่าวันนั้นแกนิ่ง
นิ่งแล้วก็เหมือนกับมีคนเล่าให้ฟังเหมือนกับ คือพูดอะไรแล้วเหมือนไม่รับอ่ะ
ใช่ใช่พี่คือมีความใจลอยคิดอะไรอยู่อ่ะ เนี่ยแหละวันนั้นเนี่ยก็โอ้โหนะคือเกิดเหมือนกับว่าคนมองว่าแกจะถอดใจเลยไหมเพราะแกก็เริ่มบ่นแล้วนะบอกว่าอยากพักอยากไม่เอาแล้วแล้วยิ่งมีข่าวว่าพลเอกประวิตรเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะลงมาดูการเมืองเองเนี่ยพลเอกประวิตรก็บอกว่าก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ให้ตู่ดูเพราะว่าตู่เนี่ยเขาบอกไว้วันที่บอกว่าไอ้ปัญหาจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมจะดูแลเองผมจะจัดการเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์ก็ต้องมีแผนรองรับแล้วล่ะแต่อยู่ที่ว่าตัวพลเอกประวิตรเนี่ย จะตัดสินใจอย่างไรแต่ถ้าเช็คอาการเมื่อวานนี้ของพลเอกประวิตรแล้วเนี่ยเหมือนดีขึ้น ดีขึ้นเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยแม้ว่าจะงอนๆกันอยู่เนี่ยก็ต้องโทรมาทุกวันโทรมาคุยอะไรอย่างนี้พี่อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจของพลเอกประวิตรเนี่ยมันก็ยังเป็นแผลอยู่อะ แต่เพียงแต่ว่าเอาก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าเขาต้องมีเจรจาต่อรองอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าผู้กองธรรมนัสกับพลเอกประวิตรเนี่ยคุยกันต้องและต้องมีข้อตกลงอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าพลเอกประวิตรบอกว่าเฮ้ยนัดอยู่ช่วยกันก่อนนะ ถามว่าผู้กองธรรมนัสจะโอเคเฉยๆเหรอมันต้องมีเงื่อนไขต้องมีอะไรสัญญาอะไรต่อกันด้วยไง นี่แหละโอ้โหนะ
คือตอนนี้เราก็ยังเดาไม่ออกเนอะว่ามันจะออกมาในรูปไหนคือถึงแม้ว่ามันจะมีรายงานออกมาเรื่องของการปรับโครงสร้างพรรคใหม่ เรื่อง ของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยบอกได้เลยนะว่าไม่มีทางหรอกที่ใครจะเดาใจนายกได้ว่านายกจะทำอะไรจะเดินเกมต่อไปยังไง
ใช่เพราะว่าขนาดพี่ชายตัวเองยังเดาใจนายกไม่ถูกเลย พลเอกประวิตรเนี่ยยังเขาเรียกว่าอ่านน้องผิดเลยอ่านพลเอกประยุทธ์ผิดเพราะว่าไม่คาดคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะถึงขั้นปลดผู้กองธรรมนัสแล้วก็พ่วงอาจารย์แหม่มนฤมลเข้าไปด้วย แต่ว่านายกบอกว่าผมมีเหตุผลของผมนะ ซึ่งไม่อยากอธิบายตอนนี้ เดี๋ยวไว้อธิบายกันวันหลังจะเล่าเขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย list ไว้จะเล่าให้พลเอกประวิตรฟังเลยว่าลูก love ของพี่ป้อมเนี่ยทำอะไรบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมักจะเน้นคำว่าบางอย่างเนี่ยมันหลงหูหลงตาพี่ป้อมเนี่ยพี่ป้อมอาจจะไม่รู้ว่าเขาอ่ะทำอะไรอะไรกันอันนี้เป็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าแต่ฝั่งของผู้กองธรรมนัสเนี่ยเขาก็ต้องปฏิเสธแหละว่าเขาไม่เคยคิดที่จะล้มนายกเลยแต่เขาเนี่ยแค่ต้องการจะส่งสัญญาณเตือนว่า ให้นายกเนี่ยปรับตัวแล้วก็ให้ความสำคัญกับสสบ้างให้
อืม อืม
ใกล้ชิดได้คุยอะไรกันบ้างไง
อืม
นี่แหละแต่ว่านะก็
แต่มาจนถึงวันนี้ก็ยังต้องบอกเลยว่าคือพลเอกประวิตรเองก็ยังเชื่อใจ <chuckles> ยังเชื่อใจในตัวของร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็คุณนฤมลอืม
ใช่ไง คือตอนนี้เหมือนถ้าพูดกันอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเหมือนรักสองคนนี้มากกว่าลุงตู่อีกซ้ำอ่ะ
อืม อืม <laughs>
คือหรือว่าบิ๊กตู่เกิดอาการนอย
ไม่ก็คือเป็นแต่ว่าเป็นปกตินะของคนที่สูงวัยแล้วมีคนเอาใจอยู่อ่ะคืออะไรก็ดีอะไรก็อะไรเงี้ยแล้วก็จะพูดโน้มน้าวอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้
เออใกล้ชิด เออ
<tsk> ก็แล้วด้วยคุณลักษณะของบิ๊กป้อมด้วยแหละเป็นคนที่รักใครแล้วแบบโห
อันนี้รักใครรักจริงนะ
จริงเป็นคนที่รักใครรักจริงมาก
เห็นไหมคือชีวิตเนี่ยคืออะไรนะคือเราก็ทราบกันดีว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นคนโสดใช่ไหมพี่แต่ว่ามีคนดูแลแล้วก็จะเป็นคนนี้ดูแลตลอดไม่เคยมีข่าวกับคนอื่นเลยคือเป็นคนที่รักจริงและแน่วแน่มากเพราะฉะนั้นรักใครรักจริง
อืม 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 <chuckles> อะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาละแล้ว <chuckles> อ่า อืม อืม <laughs>
<laughs>
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะเนี่ย
เกี่ยวในอันนี้ในเชิง
ฉันแหลกไปอะไรเนี่ย
พี่อันนี้ในเชิงจิตวิทยาไงในเชิง วิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยาว่าเป็นคนรักใครรักจริงจริงๆนะเพราะฉะนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์โอ้โห
อืม อืม
มาปลดแบบนี้เนี่ยนะคือและมุมอีกมุมนึงเนี่ยพี่ความเป็นพี่ใหญ่อ่ะมันเหมือนโดนจะเรียกว่าลบเหลี่ยมมันก็ได้นะคือ
อืม อืม ไม่อาจจะเป็นเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยในสามปอเนี่ยคือจะมีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างจะต้องถึงกันไง
อืม อืม ใช่
เออต้องถึงกันแล้วทุกคนต้องรับรู้
ใช่
วันหนึ่งเนี่ยคงโทรศัพท์คุยกันแบบไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วหนนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยบิ๊กป้อมก็คงจะคิดอย่างนั้น
ใช่ เชื่อได้ว่าจากนี้ไปเนี่ยพลเอกประวิตรคือใน3 ป.ต้องเช็คข่าวกันเองแล้วที่ผ่านมา
อืม <laughs>
เขาไม่เช็คเพราะว่าเขาก็ไว้วางใจกันแต่ครั้งเนี้ยนายกพลเอกประวิตรอาจจะรู้ว่านายกไปเข้าเฝ้าแต่คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่น
เออ เออ อืม อืม อืม
เพราะว่าเคยเข้าเฝ้าแบบส่วนแบบคนเดียวอย่างเงี้ยมาครั้งหนึ่งแล้วก็หรือคิดว่าเรื่องโผทหารอะไรเงี้ย
อืม อืม เออเออเออ
อาจจะวางใจไม่ได้คิดอะไรนะแต่วันที่เล็กรู้ว่าท่านนายกแบบว่าไปเข้าเฝ้าเนี่ยตอนนั้นก็คิดว่าโผทหารก็ยังไม่ถึงกำหนดนี่อีก 2วันถึงจะทูลเกล้า
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็มีข่าวเรื่องผู้กองธรรมนัสแต่เราอ่ะคิดในใจเองไม่น่าได้ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่ก็เลยไม่ได้เช็คอะไรต่อไงก็เลยโอ้
อืม อืม อืม
โหเนี่ย นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการที่เล็กมองว่าครั้งนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม อืม
ถ้าในเชิงภาพของการเป็นนายกเนี่ยแกดูสตรองขึ้นนะ
อืม เออแล้วก็ได้คะแนนนิยมกลับคืนมา
คือ
เยอะมาก
ใช่ถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ยภาพลักษณ์ของ
อืม อืม
ผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็โดนมองว่าเป็นสีเทาแล้วถูกมองเหมือนเป็น
อืม
เป็นรอยด่างอยู่ในคณะรัฐมนตรีอันนี้มาตลอดแต่ด้วยความที่ว่าความสำคัญและผลงานของผู้กองธรรมนัสแล้วก็ความเกรงใจที่ท่านนายกมีต่อพลเอกประวิตรเนี่ยก็เลยดันให้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีแต่เหมือนกับว่าผู้กองนายกเนี่ยก็รู้สึกเหมือนมี รอยด่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอครั้งนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยเหมือนว่าเป็นจังหวะ ที่ว่าจะเอาออกพอดีเลย
ใช้ความเด็ดขาดแต่ทีนี้เนี่ยพอคะแนนนิยมเนี่ยไหลกลับมาโอ้โหแสดงความชื่นชมในตัวนายกรัฐมนตรีที่ใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจเนี่ยหลายๆคนก็กำลังมองต่อไปแล้วว่า ความเด็ดขาดที่นายกรัฐมนตรีใช้เนี่ยมันต้องคืออย่าใช้ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอะ <laughs> ขอให้ใช้ในกรณีอื่นๆ
ใช่
อีกด้วยอะไรเงี้ย
อันเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าถ้าพูดกันตรงไปตรงมาคือ มันไม่ได้คือภาพของผู้กองธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ได้มันไม่เป็นเรื่องการทำงานมันไม่ได้เป็นเรื่องว่าคุณบกพร่องในหน้าที่ของการเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรหรือบกพร่องในการเป็นรัฐมนตรีช่วยแรงงานแต่มันเป็นเรื่องของการเมือง มันเป็นเรื่องงานการเมืองนะเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะถูกมอง ในแง่ลบตรงที่ว่า มันเป็นการเอามาแก้ปัญหาเอาความเด็ดขาดเนี้ยมาแก้ปัญหาในทางการเมืองแบบนี้เพราะว่าและอย่างหนึ่งมันมีความส่วนตัวอยู่นิดนึงตรงที่ว่าความรู้สึกที่พลเอกประยุทธ์มีต่อสองคนโดยเฉพาะผู้กองธรรมนัสเนี่ยมันคาใจหลายอย่างไงก็เลยโดนมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวผสมด้วยนะมากกว่าเรื่อง
แต่ถ้ามองในแง่ของการบริหารนะอะถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้นำและเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ต้องจัดการแบบเด็ดขาดถ้าไม่จัดการเด็ดขาดเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรตามมาอีกเยอะ
คือถ้าในแง่ของการเป็นนายกไงถึงบอกว่าภาพของนายกเนี่ยดูสตรองขึ้นเยอะเลยคือที่เขาเรียกว่ากระชับอำนาจเนี่ยคืออย่างนี้คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในช่วงคนมองว่าอยู่ขาลงใช่ไหมเป็นช่วงท้ายของรัฐบาลอีกปีเศษๆแล้วเนี่ยแล้วก็โอ้โหแบบโดนไล่อยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ใครจะไปคาดคิดว่าแกทำให้เห็นว่าโอ้ยฉันไอ้บทจะเด็ดขาดเนี่ยมันไม่ใช่เด็ดขาดอย่างเดียวพี่เด็ดขาดแล้วโดยที่ตัวพลเอกประวิตรเนี่ยก็ไม่รับรู้คือเหมือนกับว่าเป็นการจะเรียกว่าภาษาเล็กอาจจะเรียกว่าหักหน้าพี่ก็ได้คือมันเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวพลเอกประยุทธ์เลยอ่ะ
คือบางคนเนี่ยไปมองด้วยซ้ำนะว่างานนี้มันก็เหมือนเป็นการล้างขั้วพลเอกประวิตรนะ
ก็ใช่ไง ก็แล้วนี่ไงมันก็เลยว่าเอ๊ะแล้วจากนี้ในพรรคพลังประชารัฐจะยังไงเหมือนพลเอกประวิตรตอนนี้ฉันต้องหาไม้พี่ในพรรคตอนนี้ถ้าไม่มีผู้กองธรรมนัสกับอันเนี้ยจะเป็นใคร
ก็คุณสุชาติไง
สุชาติคนเดียว
แล้วก็นี่ไงรัฐมนตรี DES อ่ะ
อ๋อคุณชัยวุฒิ
เพราะทั้งสองคนนี่ก็จะเป็นคนสนิทของ ของพลเอกประวิตรเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ love เท่ากันสองคนนี้
ใช่คือสองคนเนี้ยเวลาเขาเข้ามูลนิธิส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าไปเป็น
อืม อืม
buddy สองคนกัน
ใช่เพราะว่าเขาไม่มีกลุ่มไม่มีเราอืม
เออ ใช่แต่จากนี้ไปเนี่ยก็ต้องจับตามองคุณสุชาตินะซึ่งต้องบอกว่าคุณสุชาติเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยท่านนายกมากขึ้นในเรื่องของการเมืองในพรรคพลังประชารัฐด้วย
อืม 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 เพราะว่าคุณสุชาติเนี่ยสามารถที่จะเข้าได้ทั้งพลเอกประวิตรแล้วก็นายกด้วยอืม
ก็อาจจะเป็นตัวเชื่อมก็ได้
อื
<laughs> อะไรอย่างนี้ในทางการเมืองอันนี้ถ้ามองในแง่ดีนะ
ม เออ เออ
อ่ะพี่เดี๋ยวช่วงนี้เราพักฟังข่าวกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา
อืม
ถอดรหัสต่อจิ๊กซอว์
อืม
ให้ฟังแล้วก็มองไปถึงอนาคตนะของ
อืม
ทางการเมืองหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเกิดฟ้าผ่านะในพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ในรัฐบาลค่ะช่วงนี้พักฟังข่าวก่อนค่ะ
อืม อืม
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง ลับลวงพราง
คลื่นข่าว MCOT News FM 100.5 ทลายทุก